สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในแมปประตูแต่มันแย่มากรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา เก็บฉากจบ Bad Ending ว่ามันจะเป็นไง คือในคลิปที่แล้วผมบอกว่า ผมบอกว่า Bad Ending คือเราไปยืนหลังลิฟต์แล้วก็กระโดดขึ้นบนบนหลังคาลิฟต์แล้ว Figure กระโดดทับเราแล้วเราต้องเดินชิดข้างหลังเอาไว้จะได้ให้ไปเจอชั้นใต้ดินหรือชั้นที่ เป็นแกนกลางโลกนะครับ <laughs> ร้อนแน่เลย แต่ตรงชั้นนั้นเนี่ย ถ้าผม ถ้าคุณเข้าไปแล้วก็เจอกับอุโมงค์ลับที่เป็นสีดำ พอเข้าไปแล้วจะเจอดวงตามากมาย แล้วก็เจอแสงสว่าง พอเดินเข้าไปเราก็ไม่รอด
แล้วจะให้ทำยังไงให้รอดล่ะครับ
อย่าบอกนะว่าแสงสว่างนั้นคือผีตัวใหม่ที่เข้ามาในแบบ Doors But Bad
อา ใช่ไหม
ชื่อว่า Guiding Light
อือ
ใช่ครับ
<chuckles>
แต่ Doors Original ก็มี Guiding Light เหมือนกันแต่ไม่ได้ทำร้ายเรา แต่จะบอกทางเราในทางห้องมืดจะเป็นแสงนะ
อืม
โอเค เริ่มเข้ามาใน ลิฟต์กันได้เลยครับหนึ่ง person limit
ฮะ
ลิฟต์จำกัดหนึ่งคนเท่านั้น
ยังไม่ได้เข้าเลย
รอแป๊บจนกว่าลิฟต์จะเปิดนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งมีไหม
ฝั่งหนึ่งเหรอครับ ฝั่งหนึ่ง
ฮะ
เอาแบบมีเพลงแล้วกัน มันจะได้ตลกเพลง หนึ่งคนจำจำกัดหนึ่งคนนะลิฟต์นี้
<chuckles> เปิดยัง
ยังไม่เปิด
อ้าว ทำไมต้องเปิดช้าเนี่ย
งั้น เออลิฟต์เปิดแล้ว
เร็ว ๆ ๆ ๆ <chuckles> อึ๋งแจ้ง อึ๋งแจ้ง อึ๋งแจ้ง
ผมเป็นพนักงานของโรงแรมนี้
อึ๋งแจ้ง
คือถ้างงว่า อ่ะ ดูสิ
ครับ
ถ้าถ้าผมอยู่ใต้ลิฟต์แล้วถ้าผมโดนทับเนี่ยจะจะเป็นไงตลกไหมเนี่ย
อา จะเป็นยังไงครับ
ผมอยากให้คุณดูในมือถือผมห้ามดูในมือถือนี้
อ้าว
ตลกด้วยนะ
<chuckles>
ขำด้วยนะ
ครับ
จะได้เห็นหนูตอนอยู่
อา
ลิฟต์ทับ
เออ เออ <laughs> เออ คุณอุ๊ฟ ทำไมคุณสั่น
ผมติดลิฟต์
ไม่
เออ
ออกไงอะ
เออ
<chuckles> แล้วผมออกได้ยังเนี่ย ว้าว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 เอออ่ะสวัสดีครับ
มีมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ผมอยากหาห้องพักครับ
โอเค แต่เออมัน แต่มันไม่มีห้องนะคะ เพราะว่ามันแย่มาก
<laughs>
โรงแรมนี้ไม่มีตังค์จ่ายเลยครับ ไม่มีใครจ่ายตังค์โรงแรมนี้เลย เพราะว่ามันแย่มาก
อ๋อไม่เป็นไรครับ งั้นขอขอผมเดินเที่ยวได้ไหมครับ
แต่จริงๆมีห้องเดียวนะ
หืม โอเค
คือห้องเดียวนั้นเนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วจะเจอผี แต่อีกห้องนึงนั้นจะเปิดแล้วไม่เจอผี แต่ห้องนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้
อืม ไหนผีเป็นยังไงครับ
โอเค
พาไปสำรวจหน่อยครับ
เออ คุณรอตรงนี้นะ เดี๋ยวคุณโดนผีจับ
<laughs> โอเคอ่ะ
ให้คุณกดกิ่งเผื่อมีอะไรนะ
อืม
ถ้ามีอะไรก็บอกกดกิ่งด้วยนะ ยังไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ถ้ามีอะไรก็กดกิ่งด้วยนะ บอก กดกิ่งแล้วก็บอกผมด้วยนะ ยังไม่มีอะไร
<laughs>
ถ้ามีอะไรจะบอก
โอเคครับ โอเค อ่าอ่าอ่าอืม ไปได้ยังครับ เพลงมาแล้ว เป็นไง
ตอนนี้ ตอนนี้ คุณเนี่ย ตอนนี้คุณไปได้แล้วนะ
อืม
อืมอืมอื
เย่
อ่ะ คือห้องที่ซีกวิ่งหนีเนี่ยอ่ะมันคุณคุณวิ่งหนีคุณห้ามสนใจอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเราเนี่ยไปไอไอสำรวจห้องที่เราวิ่งหนีซีกมันจะเป็นไง
สวัสดีครับ
คุณคุณ
โอ๊ย
คุณลืมกระโดด
อะโถคุณไม่บอกผมล่ะครับ
อ้าวก็มันเป็นเหวทำไมคุณมองไม่เห็นเหวตรงนี้ล่ะ
ก็ผมลืมตลอดเลยนะ
ต่อไปนี้คุณต้องฝึกจำนะ
อื
ถ้าคุณไม่จำคุณก็ต้องหยุดเล่นเกม
ม
Roblox ตลอดไป
ไม่
ฝึกจำดีๆด้วยล่ะ
อืม เอาว้าวว้าวว้าวเออ
เออ รูปนี้เหมือนรูปโมนาลิซาไหม
<laughs> มั่วนะลิซ่าเหรอ
ใช่มั้ง
อืม
รูปกระต่ายอะไร
รูปสครีม
อ๋อ รูปสครีมเหรอ
ฮะ อันนี้ อันนี้รูปวาดมั่วของปิกัสโซ
นี่คือรูปสครีมแบบ
<laughs> สวยดีนะ
เวอร์ชันซิก เอ้ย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  ซิกมา
อืม
ต้องวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว ก็กดกระโดดแล้วเนี่ย
ใครตก คุณไม่จำล่ะครับ
ผมจำอยู่แต่ทำไมคุณไม่กดกระโดดเองบ้าง
ไม่
ถ้าเราโอ้เนี่ย
อืม
ถ้าเราวิ่งหนีซิกเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกระโดดกลับไปได้ เพราะว่าซิกลงไปแล้ว ซิกไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนะ
อะ
ถ้าคุณอยากสำรวจ ห้องที่วิ่งหนีซิกเนี่ย สวยไหม ห้องที่วิ่งหนีซิก โต๊ะล้มด้วย สวยไหมเนี่ย
สวยครับ เละเทะเลยครับ
สวยยังไง
<laughs> มันเละเลยครับ ไปทางไหนต่อ มีเหวไหม เดี๋ยวผมตกเหว
ไม่มีเหวครับ ทางที่วิ่งหนีซิกไม่มีเหว เนี่ย คือจริงๆเนี่ยทางที่วิ่งหนีซิกเนี่ยมันมีอีกห้องหนึ่งนั่นก็คือตรงนี้ เนี่ยห้องนี้คือห้องที่ต้องวิ่งหนีซิกอีกห้องหนึ่ง
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับห้องนี้ครับ อืมระวังเหวครับตรงนี้ คุณกระโดดไปไม่ได้แน่นอน แต่ผมกระโดดไป
ตายยัง
ได้ ผมกระโดดถึงอยู
เออ่ หวาดเสียว ตรงไหนเนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเดี๋ยวผม เออ
ในเหว อ้า
คุณคุณอยากดูผมวิ่งหนีซีกไหม
นะ
อยากดูผมวิ่งหนีซีกไหม ไม่ได้ดูจากเครื่องนี้แต่ดูตอนวิ่งหนีซีกเสร็จแล้วเนี่ยดูจากเครื่องนี้นะ
โอเคอ่ะ แล้วผมไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตาย ตายครับไม่ตายครับ
อืม เย้ คุณบางซีกไปเลยอ่ะ
นี่ตามผมมาเลยครับ
อืม
อ่ะห้องของคุณ
อืม
ห้องนี้มาพักโรงแรมในห้องนี้นะ
ครับ
เออจริงๆมันไม่ใช่ห้องนี้นะแต่เป็นอีกห้องหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
เออมีไฟแช็กอยู่ตรงนี้ด้วย
มีอะไรเก็บไหมอ่ะ
มีไฟแช็ก
คุณเก็บไปแล้วเหรอ
เก็บไปแล้วครับ
อ่า
แต่ เอ้ยแอบตู้เร็ว
เอาเอาคุณคุณคุณไม่ทันแน่เลยตายตายตาย ไม่ตาย
ลัชมาออกมาเลยครับออกมาเลยครับ
เออเออ
ลัชมา อืม
คุณคุณไม่เข้าตู้อีกแล้วเหรอ ตายเลยอ่ะ แม่
ไม่
ตอบกัน
ตอนนี้ถึงห้องที่มี Figure แล้วนะ โอเคเริ่มเข้าไปได้เลยระวัง
ครับ
Figure ด้วยนะเออผมอยากให้คุณรอก่อนนะ
เออ อ่ะโอเคอ่ะ
ผมกังวลว่าคุณจะตายในรอบเดะ
<laughs>
ฟิว
ตายยัง
ผมยังไม่ตายเออ Figure อยู่ตรงนี้ ผมเล็งดีๆว่า Figure อยู่ตรงไหน
ว้า
รอดสักทีตรงนี้คือจุดแอบ Figure
อืม
คือห้องนี้เนี่ยห้องประตูที่ห้าสิบเนี่ยผมต้องใส่รหัสนั่นก็คือ สี่เก้าสองแปดห้าในคลิปที่แล้วก็ใส่ไปแล้วนะครับ
ครับ
โอเค ประตูนี้เตรียมตัวเข้าไปเลยนะสามสองหนึ่ง
เอ้ย
ปรึ๊บ
เมื่อกี้ซีกอ่ะ
ไม่ใช่ซีฟิกเกอร์ฟิกเกอร์เร็ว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 
เอาฟิกเกอร์อ้าย
โอ้
อะไรเนี่ย
รอดสักทีที่จะเจอตัวต่อไปคือ
หวาดเสียวมากเลย
ambush คือคือถ้าไม่อยากออกเข้าตู้ใหม่เนี่ย ออกแอบตรงซอกมุมก็ได้นะแต่ต้องชิด มุมเยอะที่สุดด้วยนะ แอบข้างตู้นะ
อย่าข้างตู้เหรอ
แอบแอบข้างตู้ครับ
จริงเหรอ
Ambush
นั่นกุญแจ
กุญแจ
ให้ผมแอบตรงนี้นะ
กุญแจ ไม่ใช่ห้องที่จะเจอ ambush ครับ
โอเคโถ
อีกห้องหนึ่งเจอ ambush และ
<laughs> อ่ะ
ไป ตามผมมาเลยครับ แอบตรงซอกมุมเร็ว แอบได้แล้วครับคุณ
จะมาอีกไหม
มันมามันมาหลายรอบครับ
โอ้ย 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 <laughs> หมดยัง
ดูเหมือนน่าจะยังไม่หมดมั้ง
เดี๋ยวรอเอาอีก เอ้า ทำไมผมตายครับ ผมตายแล้ว
ลาก่อนเพื่อน หลังจากที่ผมผ่านแอมบูชเมื่อกี้ ผมมาที่ห้องมืดแล้วครับแต่คุณมาไม่ทัน โอเคเดินไปข้างหน้าเลยครับ หมุนหมุนกล้องมาทางนี้ เนี่ยอุฟอยู่ตรงนู้น
อ่ะโอ๊ยชน นี่ภาพอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮัลโหล
มันคือประตูลับแต่ต้องหาวิธีเปิด
อะไร อ่ะ
โอเคตามผมมาเลยครับ มาเลยครับ โอเคตอนนี้เนี่ยถึงดวงตาซีกแล้วนะผมผมจะไปคนเดียวเองผมมั่นใจคุณคุณเนี่ยวิ่งหนีซีกไม่เก่งหรอกผมก็เลยต้องไปคนเดียว
โอเค
อย่าอย่าตามมา
อ่ะรอดูอ่ะ
จากการวิ่งหนีซีกของผมครั้งที่แล้วนะครับ ตาคุณวิ่งหนีซีกบ้าง ปึ๊บ เอ้ย อึ๊บ ไม่รอดแน่หรือรอดก็ไม่รู้ เร็ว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  เกือบตก เกือบตก
เออ
เกือบตก ฟิว ตอนนี้ดูอ่ะอันรอดแล้วครับจากรอบเมื่อกี้
เย้
ซิกเออ
ไปไหนต่อครับ
เออต่อไปคือ เข้าไปในประตูนี้ ไม่ต้องอยาก
อู้ ภาพสวย
ห้องนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งรูปแน่เลย
เออเหอ
รูปที่หนึ่งน่าจะเห็ด รูปที่สอง
<laughs> บ้านเห็ด
รูปที่หนึ่งเป็นคนสายรุ้ง รูปที่สาม
ตัวอะไร
คน คนสีเขียว รูปที่สี่รัชหน้าเศร้า
<laughs>
รูปที่ห้า รูปฮูเบิร์ต คือตัวอะไรก็ไม่รู้
หมาหรือเปล่า
รูปรูปอีก รูปหนึ่งนั่นก็คือโมนาลิซา
<laughs>
รูปอีกรูปหนึ่งคือรูปโมนาลิสกรีม รูปต่อไปคือนูบกำลังเดินกลับบ้าน
<laughs>
รูปต่อไปคือ ผีออกมาอ่าทำอะไรก็ ไม่รู้
The Last Supper มั่ว
โอเค โอเค เข้ามาในห้องนี้เลยนะ ห้องต่อไปเจอลัชนะ
ครับ
ลัชมาในห้องต่อไป ตามผมมาเลยครับ
ครับ
ตาม ตามผมมาเลยครับ
ภาพสวยอีกแล้ว
เข้าตู้เร็ว เข้าตู้เร็วเข้าตู้เร็ว
โอ๊ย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  โอ๊ยทำไมเนี่ย ออกได้ยัง
ตาย
ออกได้ยัง ใครผมได้เหรอ
ใช่
ทำไมเนี่ย
แอบตู้ไม่ทัน
อ้าว
หลังจากที่ผ่านรัชมาเมื่อกี้นะ ผมก็ จึงเล่นต่อนะ ประตูถัดไป
อืม
ผีตัวต่อไปที่จะเจอคือฮอลผมรออยู่ตรงห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ โอเค ฉี่เสร็จยังครับ
ฉี่เสร็จแล้วครับ
โอเค เออ จะรอดไหมเนี่ยเรา
รออยู่มั้ง
ไปยังไง ต้องเตรียมตัวยังไงครับ
เออ ผมว่าคุณผ่านฮอลไม่ได้นะ ถ้าไฟกระพริบแบบเร็วมากเนี่ย ให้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 รอดจากแสดงว่าฮอลมา แต่ถ้าเกิดไฟกระพริบแบบแบบช้าๆเนี่ย แสดงว่า Rush หรือ Ambush มา
เออ
ประตูต่อไป
ให้ผมรอตรงไหนครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงฮอลเลย
ไปไปเลยไหมโอเค
คุณต้องเข้าท่อตรงนี้ไป
อ่ะ
ท่อแอร์น่ะ
เอาท่อแอร์คุณรู้ได้ไงว่าต้องเดินทางนี้เนี่ย
เพราะผมเคยเล่นมาแล้วกับคุณน่ะ
โอ้ ตาลาย ไปทางไหนเนี่ย งง
ก็ทางนี้ไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณหันไปทางอื่น
ตาลาย
ทางไหน
โอเค <laughs> ตาลายเนี่ย เออมีอะไรบ้างเนี่ย
ยังไม่มีอะไรครับ รูปรัชหน้าเศร้าอีกแล้วอ่ะ
ครับ
มาตรงนี้ก่อน เอ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
เฮ้ย ผมรอนี่นะ
รอตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวก่อนครับ ผม teleport มาบนไหนก็ไม่รู้ครับ
อืม
อย่าบอกนะว่า ต้องเข้า backroom Backroom ตอนนี้ผมอยู่ใน backroom ครับ โผล่มาในห้อง backroom ได้ไงก็ไม่รู้ ห้อง backroom คือห้องข้างหลัง
ครับ
Backroom เนี่ยเกิดจากการทดลองของคนที่ทดลองผิดพลาด โอเค ผม คือถ้าผมออกมาจาก backroom แล้ว ผมต้องผ่าน Figure มาใหม่นะครับ
อืม
โอเค ตัดต่ออ๋อได้เลยครับ โอเค ผีที่จะเจอต่อไปคือ hall นะครับ ผมผ่าน hall ไปแล้วครับยกเว้นคุณ
อ่าอ่ะต่อไหม
อัดต่อเลยครับ
ครับ
ไปปึ๊บวู้ว้ายฮอฮอไปข้างหน้าเดี๋ยวเข้าอย่าเพิ่งมานะ อย่าดักหน้า อย่าดัก โอ้ผ่านฮอลได้แล้วค่ะ
อืม
ถ้าผ่านฮอลไปแล้วจะไม่เจอผีอะไรเลยแต่จะเจอ Figure นั่นแหละที่เป็นผี คือ Figure มาตั้งแต่ประตูที่ห้าสิบแล้ว ดูเหมือนผมน่าจะอยู่ที่ประตูไหนก็ไม่รู้แหละ ไม่มีชื่อประตูบอก
ผม ผมจะรอดไหมเนี่ย
รอดมั้ง มาตรงนี้ก่อน ค่อยมาตรงนี้ มาตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ มาตรง มา ตรงนี้ครับ เออผมผมว่าผม คือมันที่แคบนะ ทางนี้มันแคบแต่มันไปได้ เออ โอเค ผมไปได้แล้ว อืม ไปได้แล้ว โอเค ใกล้จะถึงฉากจบแล้ว โอเค ประตูที่หนึ่งร้อย
เฮ้อ ตื่นเต้น
จะจบสักที รอแป๊บนะคะ
ครับ นี่ห้องอะไร ห้องฉุกเฉิน ทางหนีไฟเหรอ
เออผม
เออ แล้วผมต้องเตรียมตัวไงต่อไปกับหลังประตูนี้นะครับ
หลังประตูนี้เนี่ย ให้คุณขึ้นบันไดทางซ้ายทันทีครับ ก่อนที่ฟิกเกอร์จะปีนขึ้นมา
ตาย ตายแน่ ตายแน่
กดสวิตช์ไปแล้ว
<laughs>
ไปไปทางซ้ายเลยนะ
ตายแน่
ไปทางซ้าย
ไปตาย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 
รีบรีบไปก่อนที่ฟิกเกอร์จะกระโดดลงมาข้างล่าง
ตาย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 
เข้ามาในประตูนี้เร็ว มาเร็ว มาเร็ว
แล้วไงต่อ
แล้วก็หยิบกุญแจไฟฟ้า คุณคุณรออยู่หลังลิฟต์นะ
ไหน ให้เราตรงไหน
คุณต้องรออยู่หลังลิฟต์
หลังนี้ไปทางไหน
เนี่ย ตรงนี้คือลิฟต์ ไปทางนี้
อ่ะ
รออยู่หลังลิฟต์นะ เดี๋ยวผม
โอเค
ผมไปช่วยให้ซ่อมไฟให้เอง
อืม
ใกล้จะจบเกมสักที ฟิว ต้องไปที่ลิฟต์อย่างเร็วที่สุด โอเค
เออ
ประตูลิฟต์ปิดแล้ว
โอ้
ฟิกเกอร์มา
โอ้
ขั้นตอนต่อไปคือต้องต้องลงมาบนลิฟต์นะ
โอ้
แล้วก็ชิดข้างหลังเอาเข้าไว้
เออ
ให้เดินชิดข้างหลัง เดินไปข้างหน้าหน้าสุดตรงนี้เลย ห้ามหยุดเดินนะตรงนี้
ให้ผมเดินเรื่อยๆเหรอ เนี่ยเหรอ
ให้คุณเดินเรื่อยๆครับ ไม่ว่ามันจะทางตันแต่มันจะมีทางให้ไปอยู่ เดินเดินเดินไป อย่างนี้ ไปทางไหนก็ได้ ตรง
อ่ะคุณอ่ะคุณทำคุณทำ
ที่มันอยู่ตรงนี้ โอเค
นี่เหรอ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาเก็บ bad ending กัน คือ part ที่แล้วเนี่ย เราลงลิฟต์ไปเลยนะ แต่รอบนี้เราจะเก็บ bad ending bad ending เป็นไง
อ่ะ
bad ending คือเราต้องเข้าในไปในประตูนี้นะ
มันมีอะไรครับ
จะมีดวงตาอยู่ข้างใน
หลอนไหมเนี่ย
หลอนครับ แต่คุณต้องเข้าไปจริงๆนะ ไปปุ๊บมีดวงตาล่ะ
โอ้
ดวงตา
เออ หลอนจังเลยครับ
คุณ คุณต้องเดินไปข้างหน้าต่อ
คุณนำสิ เออ
Bad ending คือคืออยู่ตรงนี้ Bad ending Bad
เออทำไมคุณลอยได้อะ
มันคือบันไดขึ้นไป
อ๋อ มันมืดนะ
ทางมืดมน
เสียงอะไรเนี่ย
เราเจอแสงสว่างแล้วนั่นก็คือ guiding light
มันคืออะไร
Guiding light คือแสงสว่างที่จะพานำทางเราในห้องมืดแต่เวอร์ชัน Doors Original เนี่ย ผีตัวนั้นไม่ทำอะไรเราแค่บอกทางในห้องมืดเฉยๆ แต่ใน Doors But Bad เนี่ย โดนแล้วตายนะ
อ่ะ
Bad Ending คือเราต้องไปที่ Guiding Light นะ
แล้วเราต้องตายเหรอครับ
เราต้องตาย
ไม่
ฉากจบแบบ
อ่ะ คุณไปก่อนนะ
ฉากจบลับ เออรอให้คุณดู
อ๋อตกใจ
เข้าไปแล้ว
ผมตายแล้วอ่ะ คุณไม่เห็นตายเลย ตายแล้ว
โอ้ Bad ending ตลกไหมผม <coughs> ถามอีกทีได้ไหม
<laughs> เราเราตายเลย
Bad ending เป็นอย่างนี้ ส่วน True Ending เนี่ย
เออ
เราเคยเก็บไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ย้อนดูได้นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้
ครับ
คุณรู้หรือเปล่าว่าเสียงอุ๊ฟนั้นติดลิขสิทธิ์
ครับ แล้วทำไงครับ
คุณต้องลบผมออกจากเกม Roblox
บาย
กดที่ตัวผมเพื่อลบ
อึ๊บ ไม่ คุณหายไปจริงๆนะเนี่ย ไม่
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย ท่านผู้ชม
ย
ท่านผู้ชมคิดว่าเสียงอุ๊ฟแบบใหม่ไอเนี่ยเท่กว่าแบบเก่าไหมครับ
ก็เท่นะครับ
เท่กว่าแบบเก่าหรือเปล่า
เท่ครับ แชะ แชะ แชะ
เออ คุณอยากโดนเป็นคนยะ คุณอยากเป็นคนย่างไหม
โดนย่างจริงเหรอ
โดนย่าง ต้องอยู่ใกล้ๆไฟ
ไม่ มันร้อนมาก
โอเค
แอะ
คือส่วนคลิปต่อไปน่ะ ผมจะมาตามหาผี ผมจะมาตามหาผีที่ชื่อว่า เอ หกสิบ ในแมปประตู ซึ่งเราต้องเข้าไปในล็อบบี้แล้วก็ถ่ายรูปกระดาษแล้วก็มาปรับปรับรูปให้ชัดขึ้นหรือหรือปรับให้มันเป็นสีแดงแล้วภาพเข้มขึ้น
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย